สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมกับสวัสดีนะครับผมมาพบกับเบาหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ สูตร 1 เม็ดเดียวนะครับมัดรวม4นอยนะครับงวดประจำวันที่23นะครับเดือน11 2564นะครับผม สลับฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็ลุ้นอีกแล้วครับลุ้นแทบใจจะขาดมาในนอยสุดท้ายนะครับผม เมื่อวานนี้ให้เด่น5วิ่งรุดที่5นะครับผมมาแค่นอยเดียวนะครับมาในตัวกลับนะครับ0550นะครับผมสายวิ่งสายลูดเนาะนะครับก็น่าจะมีโชคลาภนะครับผม ส่วนนอยอื่นหลุดหมดเลยนะครับไม่มี5นะครับผมไม่มี5เนาะ อันนี้ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับแต่ว่าก็เกือบแตก3ตัวนะครับผม นะครับ ตัวเดียวเนาะกับหัวนะครับผม อันนี้มาแค่ตัวเด่นเนาะ นะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้สูตร1เม็ดเดียวนะครับมาแค่นอยเดียวนะครับนอย VIP นะครับผมเนาะก็ขอโทษพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ครับผมสลับแนวทางวันนี้นะครับ งวดวันที่23นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมมีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ รับชมแล้วชื่นชอบค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะครับรับชมแล้วไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะครับสูตร1เม็ดเดียวตัวเด่นวันนี้ ให้ไปที่5กับ2นะครับผม5กับ2วิ่งลูดนะครับวิ่งลูดที่5นะครับผมยังชอบ5อยู่นะครับเนาะถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบใจตรงกันก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับ สลับวิ่งลูด5เนาะก็จะมี50นะครับ51 52 53 54 55 56 57 58แล้วก็59นะครับผม ส่วน3ตัวนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่2นะครับหลักร้อยให้ไปที่2นะครับ ก็จะมี2 5 9 2 5 3นะครับผม สลับ3ตัวนะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับที่จะเจาะให้ก็จะมี4คู่นะครับเนาะถ้าชื่นชอบใจตรงกันก็ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ ก็จะมี53นะครับ52นะครับผม59 59นะครับ แล้วก็55นะครับผม สลับสายเบิ้ลนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปนะครับผมขอกำลังแรงใจนะครับผมกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองในเด้อครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ